เราก็ทำการจุดไฟแล้วนะครับ ไฟน่าจะติดแล้วครับดูควันขึ้นมาแล้ว ครับ เตาถ่านครับ เตาถ่านนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ครับ หนาวหมาก็มานอนตรงนี้ได้นะครับหมานอนตรงนี้ อุ่นเลยนะครับร่องไฟครับอุ่นเลยครับนี่ครับ อืม นะครับอะไรครับผม เยี่ยมครับเขาบอกว่าเยี่ยม อันนี้ต้องคุมอีกอ่า นะครับดูดูดูวิศวะเขาจะ ชี้ไม้ชี้มือดูดูดินต้องทำอย่างนี้นะครับดินต้องทำอย่างนี้เขาบอก เออครับสถาปนิกคุณออกแบบแล้วต้องทำอย่างนี้ครับ ต้องทำโดมเหมือนครับเหมือนพวก เหมือน ดูครับดู ดูนะครับโอ้โห
ไม่อาจจะเบิด
เออจะต้องทำอย่างนี้ไม่ผ่านครับเขาบอกว่าเขาไม่ไม่เขาไม่เซ็นอนุมัตินะครับเนี่ย นะครับนี่ ปล่องไฟออกนะครับน่าจะติดแล้วครับตรงนี้ ติดไม่ติดไม่รู้นะครับน่าจะติดแล้วแหละ ครับผม ครับ อืม โอเคครับ นะครับเตาถ่านเรา
มันก็ลุ่มวะ
ฮะ มัน
พอเผาขึ้นไล่มันก็ลุ่ม
อ่า มันมันมันแห้งเร็วบ่
เออมันด้านมันอัน
ต้องค่อยๆทำใช่ไหม
เออมันแห้งไปน้ำนะ
อ่า ติดแต่บ่นี่
ว่าขบวนหรอเนาะ
อันนี้ขวดออกซื่อๆเป็นบ่
อู้มันแห้ง
อ๋อ
ร่างเตาแห้ง
ต้องทำต้นล่างเตาแห้งเป็นบ่ อ๋อ อืม
มึงหัน
โอเคครับผม
หันหันบอกมึงกับกูนี่มาเฮ็ด